คนเกิดวันเสาร์เด่นเรื่องของการติดต่อประสานงานนะ เด่นในเรื่องของการงาน แล้วคุณมีโอกาสที่จะเข้าไปร่วมกับสังคมใหม่ๆ การเข้าไปร่วมกับสังคมใหม่ๆ ไปรู้จักสังคมใหม่ มันจะทำให้คุณมีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีความชำนาญในสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้น สามารถพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นผลดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ การมีสังคมใหม่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้ อันนี้เน้นเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานที่ทำอยู่เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรสบายใจค่ะ การงานที่ทำอยู่มันยังมีความราบรื่น อาจจะเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นนิดนึง แต่มันเป็นความท้าทาย มันเป็นความสนุก มันเป็นความสุขของคุณ การเงินช่วงนี้นะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายให้มาก เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่ ถ้าเราซื้อของฟุ่มเฟือย มันมีโอกาสที่ติดขัด หรือถ้าเกิดใครใช้เงินในอนาคตไปแล้ว ระวังมันจะเจอเขาเรียกว่าการถูกทวงถามเข้ามาด้วยเช่นกัน โชคลาภพอมีให้เห็นอยู่บ้างค่ะ ไม่มากหรอกนะคะ แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถชดเชย กับการเงินที่ฝืดอยู่ณตอนนี้ได้ ความรักของคุณนะคะ เป็นความรักที่สดใส แล้วก็คนรักเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับคุณด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นหากใครมีปัญหาอะไรอยู่ ปรึกษาหารือคนรักนะคะ การหันหน้าเข้าหาคุยกัน มันจะทำให้เขาอาจจะมีแนวทางดีๆนะคะ แล้วก็จูงมือกันให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ทีนี้คนโสดช่วงนี้ อยู่นิ่งๆค่ะ จะดีกว่าที่คุณจะ เข้าไปให้ความสำคัญกับคนที่เข้ามานะคะ การคบหาคนใหม่ๆ หรือเพื่อนใหม่ที่เข้ามา มันจะทำให้คุณเดือดร้อนได้ ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะในช่วงนี้นะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์ ให้ระมัดระวังการขับขี่ยานพาหนะ โดยเฉพาะใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ อันนี้อาจารย์เน้นเลยนะ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือพวกจักรยานรถสองล้อเนี่ยต้องระมัดระวังให้มาก เลขมงคลของคุณคือเลข 2 เลข 8 แล้วก็เลข 4